สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชวลิต อนวัชการ ประธานกลุ่มบริษัทเคล ครับ วันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาพบกับ อาจารย์ศรีสมรคงพันธ์นะฮะที่โรงเรียนการเรือนที่ตลาดยิ่งเจริญตรงดอนเมืองนะครับ เพราะว่า ท่านใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะ LEBER แล้วไปทดสอบไปเจาะแลบโรงพยาบาลมานะครับ ปรากฏผลเป็นที่พอใจมาก ตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ศรีสมรคงพันธ์นะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์สบายดีนะครับ
สวัสดีค่ะค่ะ สบายดีเพราะตัวนี้ไง
อ๋อครับครับดีใจด้วยครับดีใจด้วยครับ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ คือปกติเนี่ยก็เป็น คนที่ชอบเขียนหนังสือชอบอ่าน ใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้มันบางบางครั้งเนี่ย เราก็ดูว่าเอ๊ะแต่ผู้สูงอายุเนี่ยมันขาดสารอาหารเยอะมากเพราะเรากินน้อยไง แต่ว่าสารอาหารเนี่ยมันก็ต้องให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายถึงแม้ว่าต้องการนิดเดียวก็ต้องกินถูกป่ะ
ครับ
ทีนี้เราจะทำยังไง ที่จะให้ได้สารอาหารเหล่านี้ครบถ้วนก็พอดีมาเห็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทคา นะ ที่เขียนไว้ว่า LEBER ใช่ป่ะ นะก็มีส่วนประกอบสำคัญ กินเพียงแคปซูลเดียว นะคะพร้อมกับอาหาร มันก็จะได้สารอาหารครบถ้วนทุกอย่างก็ทำให้ความรู้สึก อันแรกเนี่ย คือสมองก็โปร่งนะอีฉันก็คิดว่าอันนี้คงจะมีส่วนช่วยอย่างมากทีเดียวคือเรื่องของสมองเนี่ยนะคะ มันก็ต้องการสารอาหารเยอะแยะวิตามินเยอะแยะใช่ไหมคะ พอกินนี่ปุ๊บบางทีคิด เออ คนนี้มาชื่อนี้ชื่อนี้เดี๋ยวคิดแป๊บเดียวมันก็ออก มันเป็นปกติของผู้สูงอายุ นะแต่ไม่ใช่ว่าคิดทั้งวันก็คิดไม่ออกอันอันนี้ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง นั้นแล้วก็มีความรู้สึกว่า อีกอย่างหนึ่ง คือมีหมอประจำ ท่านจะนัดวันมาตรวจโรคเนี่ยนะมาตรวจเจาะเลือด ปกติ ท่านก็จะตรวจนั่นตรวจนี่ ให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุว่ามันขาดสารอาหารอะไร แล้วก็เป็นยังไงอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกล็ดเลือดดิฉันเคยเกล็ดเลือดต่ำ ต่ำมากๆเลยจน เออเส้นเลือด คนเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยตรงไอ้เส้นเลือดตรงปลายประสาทนะ มันจะมันจะแตกและการไหลเวียนของเลือดก็ไม่ค่อยดี พอกินตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ ก็ไปตรวจ ปรากฏว่าเกล็ดเลือดก็ขึ้น นะคะ สีของเลือดก็สวย นะ แล้วก็ ลักษณะเม็ดเลือดก็ดี นะ แล้วก็ ทุกอย่างดีหมดเลย นะ อันนี้แหละ เป็นตัวช่วย นะ เพียงแคปซูลเดียว กิน วันนะ วันละแคปซูล แต่บางคนนะ เห็นว่ามันดีไง กินหลายแคปซูลนะ มันไม่ใช่ นะ เพราะฉะนั้นเราต้องกินให้มันถูกต้อง นะคะ หมายความว่าไม่ใช่ว่าจะ กินตอนเช้า เดี๋ยวตอนกลางคืน เดี๋ยวตอนเย็น กินตอนเช้าน่ะ กินพร้อมอาหาร มันก็เป็นอาหารเสริมไง มันก็ต้องกินกับพร้อมอาหาร พอเรากินอาหารปุ๊บ นะ เราก็กินนี่ต่อทันทีเลยนะคะ ทีนี้ผลที่ได้ออกมาเนี่ย ก็เป็นที่พอใจของคุณหมอที่ ตรวจ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ นะคะ ถ้ากินครบห้าหมู่ แต่ว่าสารอาหารที่ได้มันไม่พอเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย นะ เราก็จะต้องมีสิ่งที่มาทดแทน แต่ต้องเลือกดูว่า สิ่งที่มาทดแทนนั้น มันให้สารอาหารแล้วมันตอบโจทย์ของเราได้ไหม นะคะ อันนี้แหละ อันที่ดิฉัน ใช้อยู่
อันนี้เป็นผลที่เจาะ
เจาะเลือด
เลือดตรวจนะฮะ วันที่
อ่ะ
สามสิบ ตุลา
อ่า
หกสาม นะครับ
สาม อันนี้ก็
ปรากฏว่า ผลตรวจ การทำงานของตับนะฮะ liver function test
ค่ะ ค่ะ
ปกติหมดเลยครับ ทีนี้ถ้าฟัง จาก ที่อาจารย์ท่านเล่าให้ฟังนะฮะ อาการตอนแรกอาจารย์จะเหนื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่บางทีเหนื่อยๆก็คิดอะไรไม่ค่อยออกมึนๆอะไรทำนองเนี้ย
นะฮะ นะฮะ
อ่าค่ะ
แล้วก็ ทานข้าวเนี่ย มันจะ
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อย ทานได้น้อยนะฮะ
ใช่ ใช่
ตัวนี้มันจะช่วยให้เจริญอาหาร
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
อาการเหนื่อยๆมันก็หายไป
ค่ะ
คืออาจารย์จะรู้สึกว่าตัวเนี่ยจะเบาจะดีขึ้น นะ นี่คือความรู้สึกของอาจารย์ ทีนี้ มันก็ต้องยืนยันด้วยผลแลบนะครับ ถ้าเราตรวจตับนะ ตับทั่วๆไป มันจะเสื่อมหนึ่ง เสื่อมตามอายุไขนะฮะ คือทุกอย่างเนี่ยในร่างกายถ้าเกิน หกสิบ ปีโดยประมาณนะฮะ เซลล์ในร่างกายจะเสื่อมหมดฮะ สมองก็จะฝ่อเหี่ยวนะฮะ กล้ามเนื้อก็จะเหี่ยว ไขมันก็จะหนี สายตาก็จะแย่นะการฟังเสียงก็จะไม่ดีละ
ใช่ ใช่
นะ แพทเทิร์นการนอนก็จะรวนละ มันจะหลับหลับตื่นตื่น มันไม่หลับยาวละนะฮะ อันนั้นคือการเสื่อมโดยอายุไขนะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือเกิดจากสารอาหาร นะฮะ ที่ โดยเฉพาะพวกไขมันสูงๆนะฮะ พวกนี้มันจะไปพอกที่ตับ ทำให้ตับเนี่ยเสื่อม นะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือของที่เรา ไม่ไม่ได้ซื้อแต่เขาแถมมาพวก preservative นะฮะแล้วพวกใช้ในการเกษตร คือสารพวกนั้นมันตกค้างนะฮะซึ่งเราจะเห็นในทีวีเนี่ย หน่วยงานที่เข้าไปเช็คนะฮะ มันจะมีสารตกค้างเยอะมาก สารพวกนี้มันก็จะมีส่วนที่ทำให้การทำงานของตับเนี่ยเสื่อมลง นะฮะ ถ้าอย่างนั้น ตับเราเนี่ยนะฮะมันจะแสดงอาการเหนื่อยๆเนี่ยจริงๆอาการอื่นไม่มีนะ นอกจากว่าถ้าเป็นการอักเสบเนี่ย มันจะเริ่มที่ตาเหลือง นะผิวจะเหลือง ฉี่ฮะมันจะเหลืองมีแค่นี้ แล้วจะนอนนะ ทานของมันไม่ได้ นะฮะถ่ายออกมาเนี่ย เวลาทานของมันเนี่ยจะอืดเลย นะแล้วไขมันนะมันจะย่อยลำบากเพราะฉะนั้นอาการเนี่ยมันจะอึดอัดในท้อง ถ่ายออกมาเนี่ยมันจะเหมือนโทษนะฮะเหมือนกับออมเล็ตเลย
อา
ไข่เจียวนะฮะคือไขมันเนี่ยมันย่อยไม่ได้การ recover ของมันเนี่ยถ้ามันจะแสดงอาการอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่า ฟังก์ชันของมันการทำงานของมันเนี่ย เสียหายแล้วเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่คนไข้จะเริ่มมีอาการแล้วเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจะหาสารอาหารหรือยาเนี่ย มาช่วย ทำให้มันฟื้นตัวเนี่ยเป็นเรื่องยากนะมันต้องค่อยๆนะฮะ โดยเฉพาะว่าถ้าคนที่ชอบแอลกอฮอล์ มันหยุดไม่ค่อยได้ฮะ นะ อันนั้นจะ ยากมากเลย เราจะแนะนำเขายังไง แล้วการที่จะมาสังเกตอาการเนี่ย ว่าใช้แล้วได้ผลเนี่ย ค่อนข้างลำบากฮะ ทีนี้อย่างของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ท่านสูงอายุแล้วแล้วท่านไม่ดื่มพวกแอลกอฮอล์ มันเลยได้ผลชัดเจนนะฮะ นะเรายืนยันได้ด้วย ผลแลบ นะฮะ ผลแลบอันนี้ liver function test นี่อยู่ในเกณฑ์ปกติหมดเลยอีกอันหนึ่งก็คือเป็นผลตรวจ ของเลือด ก่อนหน้านี้อาจารย์เล่าให้ฟังว่า
เกล็ดเลือดต่ำ
ลักษณะ นะเกล็ดเลือดต่ำนะฮะ
เม็ดเลือด อา
ลักษณะของเม็ดเลือดแดงเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ปกติ นะผมไม่แน่ใจนะอันนี้เราใช้ว่าเป็น
ใช่ ใช่
morphology ของ red blood cell เนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
คือ เนื่องจากสูงอายุฮะ
ค่ะ
สารอาหารที่จะมาสร้างเม็ดเลือด มันอาจจะบกพร่องคือกินไม่ครบหมู่
ใช่
นะฮะ แล้วการสร้างเลือด นะในในผู้สูงอายุเนี่ย โรงงานก็คือกระดูก
อืมใช่
มันก็เสื่อมตามวัยเห็นไหมโรงงานเนี่ยก็ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีละ
ใช่
แล้วสารตั้งต้นที่จะมาสร้างเลือดก็ไม่พร้อม
ค่ะ
ทำให้ตั้งแต่ลักษณะฮะ นะแล้ว เกล็ดเลือดอันนี้มันก็จะสร้างออกมามันมันมีสามอันนะเกล็ดเลือดเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวมันมาจากโรงงานเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันจะผิดปกติหมดเลย นะแต่ผมมาดูอันนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เลย
ทีแรก เขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บต้องเจาะไขสันหลังบอกโอ้ยไม่เอาแล้วว่างี้นะ แต่นี่ก็บอกต้องไป ลองตรงนี้ก่อน นะเพราะว่าตรงนี้เห็นไหมดูไขตรงนี้นี่ก็ต้องเจาะเพื่อจะให้ สร้างเม็ดเลือดแดงอะไรเงี้ย
ครับครับครับ คือถ้าผมฟังก็คือนั่นนั่นคือ process นะฮะ
ใช่แต่นี้
แต่ทีนี้เราเราต้องคำนึงเหมือนกับรถเก่าฮะ
ใช่ใช่
นะเราจะฟิตยังไงให้มันมากลับมาที่เหมือนกับรถใหม่เนี่ยผมว่าโอกาสมัน
นั่น น้อย
น้อยมากๆนะฮะ แต่ถ้ามีอะไรสักอย่างที่ค่อยๆฟื้นฟูประคับประคองโอ้อันนั้นเยี่ยมมาก
แต่อันนี้มันก็ดีอยู่อย่างนะพอเรากินแล้วเนี่ยนะ
นะฮะ
มันทำให้หลับสนิทอะ คืนนึงก็ตื่นครั้งเดียวเข้าห้องน้ำ
ครับ
เออ มัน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 นอนหลับ
ครับ
สบายสบายเลย
นะ
คล้ายๆว่ามีสารอาหาร
คือ ในนี้มันมันจะมีโคลีน
ใช่ก็มีสารอาหารครบถ้วนไง
นะฮะ ครับนะ
อืม
คือโคลีนเนี่ยมันเป็นอ่าเราเรียกว่า neurotransmission
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
คือการทำงานของเซลล์ประสาทในร่างกาย
ใช่โคลีน
นะฮะ มันจะเป็นเซลล์ต่อกันเป็นช่วงๆนะฮะ
อ่า
อ่าปลายของเส้นประสาทเดนไดรต์มันจะมาหาที่
ใช่
นิวเคลียสของเซลล์ประสาทอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าถ้าเห็นในรูปนะฮะมันไม่ได้ชนกันนะ
อ่า
ทีนี้มันก็เกิดช่องว่างที่นี่ นะ การสั่งงานของมันเนี่ยมันจะใช้ อะซิทิลโคลีน นะรับจากตัวนี้ คำสั่งนะมันเป็นสารเคมีส่งมาตัวนี้แล้วตัวนี้ก็จะส่งคำสั่งต่อนะในนี้โคลีนนะหน้าที่หลักของเขาเลยก็คือ เอา เซลล์ไขมัน ออกจากตับ นะฮะบวกกับเขามีโฟลิกเขามีวิตามิน บี นะฮะ ตัวนี้เหมือนกับการ detox detoxification ของตับ ทำให้สารพิษเนี่ย มันละลายน้ำได้นะฮะแล้วก็เอาไปทิ้งที่ไต นะฮะ ทีนี้พอมันเกี่ยวกับระบบประสาทนะฮะ อาจารย์ถึงหลับได้ดีขึ้น
อย่างบางคนเขาบอกเขานอนดึกได้แต่ว่า ความคิดความอ่านอะไรของเขาเนี่ยมันจะ
มันจะตื้อ
ไม่ค่อยมีมันจะตื้น
ฮะฮะ
แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดถ้าทำบ่อยๆเข้าเนี่ยนะคะ ไอ้มันสมองส่วนจำส่วนอะไรของเขาก็จะนั่นไปเพราะการนอนพักเนี่ยมันทำให้เรา คล้ายๆกับว่าในพักผ่อนเต็มที่อ่ะ
ครับ
มันก็คิดอะไรออกไง
ครับครับ
ไม่โง่ไง
ครับ ผมก็ยังเริ่มเป็นละ
<laughs> ไม่โง่
ครับ
อ่ะอย่างบางคนเนี่ย มันมันมันนอนดึกอ่ะมันก็คิดว่าฉันทำงานนอนดึกได้แต่หารู้ไหมว่าตอนเขาไม่ได้เปรียบเทียบว่าตอนที่เขายังไม่นอนดึกทำงานแล้วถึงเวลานอนก็นอนนอนกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็จะโปร่งใสตื่นขึ้นมาสดชื่นโปร่งใสคิดอะไรคิดออก
ครับ
บางคนคิดลืมไงไม่ใช่มันคิดลืมนะมันนอนมันไม่นอน
ครับมันมันนอนไม่พอ
เออมันเลยโง่ ใช่ใช่
นะฮะ แล้วการทำงานของประสาทมันเลยตื้อเลยเหมือน
ใช่มันก็เลยกลายเป็นนิสัยเออ
ฮะฮะ <chuckles> ครับ